ทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาแจกบ้านสร้างเองนะคะ ID ก็ตามนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แป๊บนึงนะ ไปเราไปดูกันเลย ขออภัยในเสียงดังไปนิดนึงนะจ๊ะ ไปดูกัน ขอวาร์ปเอาละกัน วาร์ปแล้วก็จะเดินออกไป นี่บ้านมาแล้วนะทุกคน นี่เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเดี๋ยวขอให้เดินเหมือนคนก่อนนะ นี่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนที่แช่ออนเซ็นนะคะ นี่ แบบลงสี นี่ก็จะเป็นชักโครกนะคะ มาดูโซนห้องครัวกันบ้างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำอาหาร เป็นห้องครัวมีไมโครเวฟมีเครื่องปรุงด้วยนะคะ ต่อมาจ้าโซนโซฟาเนาะ ต่อมาก็จะเป็นโซนดูทีวีนะคะ นี่แล้วก็จะมีเขียนป้ายไว้ด้วยนะว่าบ้านของช่อง PIC โอเคค่ะ ไปดูกันด้านบน นี่ด้านบนก็จะประมาณนี้ค่ะ มีโซฟาอยู่หนึ่งที่ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเนาะ ก็จะมีกระจกด้วย มาดูห้องน้ำต่อไป อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ซักผ้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนจะเป็นห้องนอนสีชมพู ลืมดูนะพูดผิด ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นห้องใหญ่นะคะ เป็นห้องสำหรับ คนมาอยู่ ก็จะเป็นห้องที่มีห้องเยอะด้วยนะ ก็เป็นแบบสีชมพู มีโต๊ะแต่งตัว มีที่ทำงาน มีทีวีด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นครัวเหมือนกันค่ะ นี่ ต่อมามาดูด้านล่างกันจ้ะ ก็จะพาไปดูสระว่ายน้ำ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำที่มีเป็ดอยู่3ตัวนะคะ ตัวใหญ่ตัวนึง ตัวเล็กตัวนึงก็จะมีที่กว้างขวางแล้วก็จะเป็นที่นั่งกินไวน์ค่ะ แล้วก็จะมีที่นั่งด้วย นี่ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวบ้านสร้างเองนะคะ ไม่ค่อยสวยเนาะ นี่ค่ะ ไปก่อนนะคะ